สวัสดีครับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับ Khao Ton Channel ครับวันนี้เป็นร้าน อ่าร้านอาหารอีสานที่แบบว่าเขาบอกว่าเด็ดนะครับในย่านอ่าย่านนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าชื่อร้านนะครับร้านนี้ครับ ใช่ครับร้านนี้คือร้านส้มตำปูม้ารสทิพย์นะครับ ก็อย่างที่บอกเลยครับร้านนี้แค่ชื่อก็บอกว่าพระเอกคือเมนูอะไรนะครับก็คงไม่ปฏิเสธที่วันนี้เราจะมารีวิวที่เป็นพระเอกของเขานั่นคืออ่าตำปูม้านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ ตำปูม้าร้านรสทิพย์จะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ มากันแล้วครับโอ้โหเนี่ยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะหลงโจ้ง โล่งโจ้ง คือเป็นตำส้มตำนะครับแต่ไม่มีเส้นโอ้โหแต่ผมนี่นี่ กุ้งนะครับปูม้าโอ้โหนะครับเป็นคล้ายๆเกาเหลานะนะครับดูน้ำปลาร้าเขา อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำปลาร้าเขาก่อนนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่าผมทานคนเดียวอยู่แล้วนะครับนี่ข้าวเหนียวนะครับจิ้มกับน้ำปลาร้าดูว่าจะเด็ดไหมครับ น้ำปลาร้า นัวมากนะครับแล้วก็ อุ๊ยผมว่าเด็ดเลยนะกลมกล่อมนะครับนัวมากแล้วก็อย่างที่บอกว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มเนี่ยตามมานะครับเดี๋ยวลองมาดูนี่ นะครับตัวกุ้งนะจะเป็นยังไงเอาเน้นๆนะขออนุญาตใช้มือนะครับผมอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะครับ อู้ สดเลยครับกุ้งสดนะครับเป็นยังไงเอ่ย อืม อืม ตัวกุ้งนะครับตัวใหญ่ บอกเลยให้ให้ไซส์ใหญ่มากนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ย ขนาดนี้เลยนะใหญ่ๆนะครับแล้วก็ อ่ะไม่คาวหวานกำลังดีเขาแช่เย็นมานิดนึงเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองชิมดูปูม้า ปูม้าตรงนี้แล้วกันนะครับเน้นๆเนาะ จัดจัดแจ่มๆหวานๆนะครับลองดูว่าจะหวานไหม นะครับ อืมอืมอืม อืม อืม ตัวของปูเนี่ยนะครับคือไม่มีความคาวเลยนะครับและไม่มีกลิ่นคาวเลยเขาทำมาได้ดี นะครับไม่มีกลิ่นคาวแล้วหวานเย็นนุ่มอร่อยน้ำปลาร้านัวอร่อยมากนะครับบอกเลยว่า ไม่ผิดครับที่ตั้งเป็นเมนู signature ของร้านอร่อยครับ ไหนๆสั่งส้มตำแล้วเอาหน่อยนะครับต้องสั่งไก่นะครับนี่ วันนี้สั่งเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลานะเออไก่ทอดน้ำปลานะครับเดี๋ยวมาชิมกัน ดูเน้นๆครับ ดูดูทอดมากำลังดีนะครับ อืม อืม ไก่สุกนะครับ แล้วก็ ตัวหนังจะเค็มๆเพราะว่าเขาคลุกน้ำปลาเนาะนะครับแล้วไปทอดอืมอร่อยครับ กินกับส้มตำโอเคนะ อืมไม่ธรรมดาครับอร่อยครับ ผ่านครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับร้านส้มตำปูม้ารสทิพย์ร้านนี้อร่อยมากคืออย่างที่บอกเลยว่าผมไปอ่านรีวิวมาแล้วนะครับเขาบอกว่าน้ำปลาร้าเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ เป็นพิเศษแล้วก็หอมนะครับกินเข้าไปนัวกำลังดีเลยนะครับแล้ววันนี้สั่งเป็นโล่งโจ้งนี่ก็คือเกาเหลานั่นแหละนะครับไม่มีเส้น มะละกอนะครับเขาก็จะให้ปูม้ากับกุ้งมาถือว่าเด็ดนะครับไม่ต้องสนใจเรื่องราคาเพราะว่า คือของที่ให้มาเนี่ยคุณภาพเกินร้อยนะครับไม่มีกลิ่นคาวเลยสดอร่อยหวานกริบนะครับสำหรับใครที่ชอบทานดิบและก็ทานเปิดใจทานดิบได้ผมว่าอร่อย ตัวไก่เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าทำมาได้กำลังดีคือเขาทอดคลุกน้ำปลาแล้วก็ทอดใหม่ๆจริงๆถ้ามองว่าไปทานที่ร้านได้เนี่ยน่าจะดีกว่านี้นะครับแต่นี่คือโอเค Delivery ก็ลดลงมานิดนึงนะครับแต่ก็อร่อยไม่ได้ drop ลงไปมากถือว่าให้ผ่านนะครับอร่อยครับร้านนี้ยังไงต้องลองครับ